บันบันบัน
ตื้อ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 หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว มีผมคนเดียว รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานเว้นไปคลองถม เมื่อวาน
วันเพ็ญได้ถม
สาวสาวๆหนองมน เขาอะไรนะ พ่อโดมใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว มีผมคนเดียว รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไประยอง เมื่อวานแว้นไประยอง สาวๆยืนมอง ใช่พี่ <laughs> แจ๊ดใช่ไหมเนี่ยแดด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 หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว มีผมคนเดียว รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไประยอง เมื่อวานแว้นไประยอง สาวๆยืนมองใช่พี่จอร์ดใช่ไหมเนี่ย ตืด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 เอาเอาเอาเออ เออเออ เออ อืมตืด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 หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว มีผมคนเดียว รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไป อะไรนะ แว้นไปคลองถม เมื่อวานแว้นไปคลองถม สาวๆยืนงงใช่พ่อดมใช่ไหมเนี่ยแดดแต่แดดแต่แดดแต่แดดแดดแต่แดดแต่แดดแต่แดดแดดแดดแต่แต่หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว มีผมคนเดียว รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไป อะไรนะน้องมน เมื่อวานแว้นไปน้องมน สาวสาวๆยืนงง ใช่พี่แจ๊ดใช่ไหมเนี่ยเหอเหอเหอ ได้มาจากใส่ไอรินเหอเหอเหอเนี่ยฮะได้มาแต่ไหนเนี่ยเหอเหอเนี่ยเออ